สวัสดีค่ะทุกคนใครที่ผ่าหัวบอนสีแล้วเน่าตลอดเลยเนี่ยต้องดูคลิปนี้ค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะเรามีวิธีการผ่าหัวบอนสีแล้วเอาไปเพาะแบบว่าไม่เน่าและงอก 100% ค่ะ และตรงหน้าของเรานะคะ ทุกคนก็คือชิ้นหัวบอนสีนะคะที่เราได้ผ่าแล้วทำการเพาะไว้นะคะ ทุกคนเริ่มเพาะเมื่อวันที่ 5 เดือน 1 ปี 65 นะคะและวันนี้เป็นวันที่ 1 มีนานะคะปี 65 ก็ผ่านมาประมาณ 2 เดือนแล้วแหละเนาะซึ่งบอนสีนะคะที่เราได้ผ่าหัวแล้วก็เพาะเนี่ยก็คือมิ่งมงคลนั่นเองค่ะซึ่งเราได้ทำคลิปไปนะคะตอนนั้นที่มิ่งมงคลเนี่ยมันอาการทรุดๆนะคะเราก็เลยจับหัวของเขาเนี่ยมาผ่าเพาะใหม่เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหลังจากที่เราเพาะชิ้นหัวบอนสีนะคะผลออกมาเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ
เราจะมาเปิดดูพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน
ทาดาว้าว นี่ก็คือชิ้นหัวนะคะของมิ่งมงคลนะคะทุกคนจากที่เราดูเนี่ยนะ คือ ไม่มีเน่าแม้แต่ชิ้นเดียวและที่สำคัญงอกทุกชิ้นด้วยนะคะทุกคนซึ่งการเพาะของเราเนี่ยเราเพาะในทรายเพียวๆเลยนะคะเป็นทรายหยาบเนาะแล้วเราก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดจนน้ำใสนะคะแล้วก็นำมาใส่ในถาดเพาะนะคะแล้วก็นำชิ้นหัวของบอนสีเนี่ยวางลงไปนะคะทุกคนจะสังเกตเห็นว่างอกดีมากๆเลยนะคะที่สำคัญงอกทุกชิ้นไม่มีเน่าอัตราการงอก 100% งอกทุกชิ้น 100% ค่ะนี่เลย เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะนำต้นที่งอกขึ้นมาแล้วนะคะมีบงมีใบมีรากแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะแยกออกมาปลูกในกระถางเลยนะคะเดี๋ยวเราก็มานับกันดูค่ะว่าได้ประมาณกี่ต้นนะคะเริ่มจากต้นนี้เลยนะคะนี่ทุกคนดูรากขาวสะอาดนะคะ นี่เลย นี่นะคะมิ่งมงคลนะคะ1ต้นนะจ๊ะ นี่อันนี้ต้นที่2นะคะทุกคน นี่นะคะอันนี้ต้นที่3นะคะ อันนี้ต้นที่4ซึ่งกระถางเรามี1 2 3 4 5กระถางนะคะ1 2 3 4เราเอามา4แล้วใช่ไหมอันนี้ต้นที่5นี่นะคะต้นที่5ก็อันไหนที่มีใบออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ เอาใหม่ที่จริงน่ะอีก1 2 3 4ต้นเนี่ยก็เอาออกมาแยกกระถางได้แล้วนะคะแต่ว่าด้วยกระถางเรามันหมดเนาะเดี๋ยวเราก็จะทิ้งเขาเนี่ยอบต่อไปแล้วกันนะคะหรือว่าใครนะคะจะรอให้โตกว่านี้ก็ได้เนี่ยรอให้โตกว่านี้ก็ได้นะแล้วค่อยเอาออกแยกออกมาปลูกนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับวัสดุการอบการเพาะของเราด้วยนะเนื่องจากถาดที่เราใช้เพาะเนี่ยตอนนี้ใบของเขาเนี่ยโตขึ้นมาดันฝาถาดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะอยู่ เนี่ยอย่างต้นเหล่านี้จะอยู่ในถาดอบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าใบเขาชนฝาแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องแยกออกมานะคะ แต่ว่าใครนะคะที่อบในภาชนะที่มีฝาทรงสูงนะคะ ก็อาจจะปล่อยให้น้องเขาเนี่ยโตกว่านี้ก็ได้แล้วค่อยแยกก็ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปลูกลงกระถางกันค่ะ ซึ่งวิธีปลูกลงกระถางของเราในวันนี้นะคะ ก็ไม่ยากเลย ซึ่งดินนี้นะคะ ก็เป็นดินที่เราเตรียมไว้อยู่แล้วนะคะ ก็จะมีในส่วนของใบก้ามปูนะคะ หมักขี้วัวเนาะแล้วก็มีในส่วนของทรายหยาบนะคะ แล้วก็อาจจะเห็นว่ามีพวกหินภูเขาไฟหรือว่าเพอร์ไลท์ปะปนอยู่นิดหน่อยนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเราเอามาจากเศษวัสดุปลูกที่เหลือๆนะคะ แล้วก็เอามาผสมรวมกันนั่นเองค่ะ หรือถ้าใครนะคะที่มีแค่ใบก้ามปูหมักขี้วัวก็ใช้ได้เหมือนกัน หรือใครมีแค่ใบก้ามปูนะคะ ใบก้ามปูหมักเฉยๆก็สามารถใช้ปลูกได้นะคะ หรือถ้าอยากจะเพิ่มในส่วนของทรายเข้าไปก็ได้เช่นเดียวกันค่ะโอเคเรามาเริ่มปลูกกันเลยนะคะ ก็นี่เลย เอาวัสดุปลูกนะคะ ใส่กระถางไป วางแบบลอยๆนะคะ วางแบบระมัดระวังบางเบาๆนะคะ เพื่อไม่ให้รากน้อง หักหรือว่ากระทบกระเทือนเนาะ โอเค เพียงเท่านี้ก็ได้แล้ว ไม่ต้องไปกดแน่นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตรากเขาออกมาเนี่ยรากเขาก็จะยึดไปกับวัสดุปลูกเองนะคะ หลังจากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ ส่วนต้นที่เหลือนะคะ เราก็จะทำการอบไว้เหมือนเดิมนะคะ เพาะไว้เหมือนเดิมรอจนกว่าโตอีกนิดนะคะ หรือว่าจนกว่าจะมีกระถางมาเราก็สามารถแยกออกมาปลูกได้เลยนะคะนี่เลย ถ้าใครนะคะที่ผ่าหัวบอนสีนะคะ แล้วไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะคะ ลองนำการเพาะวิธีนี้เนี่ยไปใช้ดูนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ใช้แค่ทรายอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถเพิ่มจำนวนบอนสีเพื่อจำหน่ายได้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องซินฝูด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากจะติดตามทางเพจ Facebook ก็กดติดตามได้ที่ซินฝูแพนค่ะ แล้วก็อย่าลืมเพจน้องหมาน่ารักน่ารักนะคะ ที่ Hello หมาน้อยค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ